สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับผมเช่นเคยครับเฮียซ้งเล่งหงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในเพจของผมนะครับ ในเพจของกินเที่ยว Around the World ตอนนี้เนี่ยรายการกินเที่ยว Around the World ของเราเนี่ยนะครับ ย้ายไปออกอากาศทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วนะครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ เริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคม วันพุธที่หนึ่งกรกฎาคม เริ่มเวลาทุกวันพุธ สี่ทุ่มสี่สิบห้า สี่ทุ่มสี่สิบห้า นะครับ กินเที่ยว Around the World ยังจัดเต็มเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ให้เพื่อนๆได้ติดตามชมอย่างแน่นอน อย่าลืมเข้าไปติดตามชมกันให้ได้นะครับ ต่อจากรายการแฉของมดดำเลยล่ะนะครับ มดดำจบปุ๊บเจอเฮียซ้งกับนิกเล่งหงเลย ทุกวันพุธนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้า กับรายการกินเที่ยว Around the World ครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยกินเที่ยว Around the World เราก็มีเพจของเรา เอ่อชื่อว่ากินเที่ยว Around the World นะครับ แต่ในกินเที่ยว Around the World นอกจากที่เราจะทำเรื่องกินเรื่องเที่ยวแล้ว ผมจะมีเอ่อเพจที่แยกออกไปอีกก็คือเป็นเพจเฮียซ้งตีตาย เฮียซ้งตีตายนี่ก็คือจะมาแนะนำร้านอร่อย พร้อมกับมอบป้ายการันตีความอร่อย ให้ทางร้านต่างๆ ไปติดไว้ที่หน้าร้าน ให้นักชิมทั้งหลายได้รู้จักว่า เฮ้ยร้านนี้เนี่ยเฮียซ้งมาชิมแล้วเว้ย อร่อยเว้ย เรียกว่าการันตีด้วยสติ๊กเกอร์ของเรานะครับ หลังจากนั้นครับในช่วงหนึ่งของรายการกินเที่ยว Around the World ของเราเนี่ย เราก็จะมีช่วงใหม่ล่าสุดอยู่ในรายการของเรา ที่เราย้ายเข้าไป จี เอ็ม เอ็ม Grammy ช่อง ยี่สิบห้า นั่นก็คือช่วงอร่อยออนไลน์ อร่อยออนไลน์นะครับ เราจะแนะนำร้านอร่อยออนไลน์เนี่ยที่เขาขายของเนี่ยมีหน้าร้านอยู่แล้ว หรือไม่มีหน้าร้านก็แล้วแต่ แต่มีการขายออนไลน์ด้วยนะครับ เราจะแนะนำให้คุณได้รู้ว่าร้านนี้เราคัดเลือกแล้วว่าอร่อยไปสั่งแล้วไปอุดหนุนกันนะครับ นอกจากนั้นครับผม ใครๆก็รู้ว่าผมเนี่ยทำธุรกิจภัตตาคารเล่งหงนะครับ เราเปิดภัตตาคารเล่งหงอยู่ที่พระรามสองเนี่ยมาประมาณ ยี่สิบเก้า ปี แบรนด์เล่งหงเนี่ยประมาณ ห้าสิบแปด ปีแล้วครับ แล้วก็มีสองสาขานั่นก็คือพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสอง ไม่มีสาขาอื่นที่ไหน ใครๆก็รู้ แต่เราเปิดอีกหนึ่งธุรกิจของเรา ในครอบครัวเล่งหงเรา กับภัตตาคารที่ชื่อว่าเป็นร้านอาหารดีกว่า ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อว่า ริวโฮ by เล่งหง เอาชื่อก่อนเลยชื่อชื่อชื่อ ริวโฮนี่มายังไงภาษาญี่ปุ่น ริวโฮภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็มาจากคำว่าเล่งหงของภาษาจีน เราก็เลยเลือกเอาชื่อริวโฮเนี่ย by เล่งหงมาเป็นเครื่องหมายการค้าของเรา ที่เราจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่คุณสามารถเข้าไปกินได้ทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นร้านที่คุณสามารถสัมผัสได้ทุกวัน ราคาไม่แพงนะครับ และมีจัดโปรอยู่ตลอดเวลา วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตนะครับ รีวิวเลยกับร้านริวโฮ by เล่งหง ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่สถานที่เดียวกับเล่งหงพระรามสอง ก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกัน อยู่ด้านหน้าเลย เราจะมีอาคารขึ้นมาอีกหนึ่งอาคาร เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นริวโฮ by เล่งหง ดูแลโดยครอบครัวเล่งหงของผม ทีนี้พอเราขายอาหารมายาวนาน เรารู้เลยว่าอาหารรสชาติต้องเป็นยังไง ราคาต้องเป็นยังไง และเราต้องมีโปรพิเศษยังไง วันนี้ผมอยากจะสั่งโปรมากินที่บ้านผมเลย ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตสั่งโปรกับทางร้านริวโฮ by เล่งหง มากินที่บ้านว่ามันสะดวกยังไง อยากจะทำให้เพื่อนๆได้รู้ เรามารู้จักกับนี่กันก่อน นี่ครับ โปรโมชั่นของเรา ริวโฮ by เล่งหงนะครับ โปรโมชั่นลดสนั่นเมือง นี่คุณไปกินที่ร้านนะบอกเลยนะลดสนั่นเมืองมีอะไรบ้าง ริวโฮ special ซาซิมิอันนี้ พันสามร้อยเก้าสิบลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โฮตาเตะซาซิมิสามร้อยสามสิบลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า แซลมอน and แซลมอนโทโร่ซาซิมิสองร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ แซลมอนซาซิมิหนึ่งร้อย เก้าสิบห้าบาทเหลือหนึ่งร้อยบาท มากุโระซูชิเซ็ตนี่ครับจากเจ็ดร้อยสี่สิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาท เท่านั้นเอง นี่นี่นี่อันนี้คือฝากไว้อันนี้แต่ที่ผมจะสั่งวันนี้ มันหนักหน่วงวันนี้กับที่เขาจัดโปรนี่ครับ ขออนุญาต หนักหน่วงวันนี้ โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดูกันเลยมีอะไรบ้าง ดูกันเลยนะครับ ผมอ่านให้ฟังนะครับโอโทโร่ ซูชิโอโทโร่นิกิรินะจากห้าร้อยหกสิบเหลือสองร้อยแปดสิบบาทแซลมอนโฟกานะนิกิริสามร้อยยี่สิบเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้านี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกนะจะบ้าเหรอ เฮ้ยมันได้ยังไงวะเอากันขนาดนี้เลย นี่ครับแต่ผมมองดูแล้วเนี่ยมันมีเยอะแยะเลย มีทั้งข้าวหน้าปลาดิบมีทั้งนี่ครับมีทั้ง เนี่ยซูชิต่างๆมากมายรวมไปถึงไข่เฮ้ยไอ้นี่ทามาโกะนิกิริเนี่ย สี่สิบห้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งเว้ยเฮ้ย นิกโอ้โหใจถึงพึ่งได้เว้ย นี่นี่แต่ผมชอบเมนูนี้ผมจะสั่งเมนูนี้วันนี้ เมนูที่ชื่อว่าข้าวหน้าปลาไหล จากราคาปกติสามร้อยสี่สิบบาทข้าวหน้าปลาไหลเรานะ นี่ปกติไปร้านอื่นๆผมว่าเกินกว่านี้เยอะ ข้าวหน้าปลาไหลหนึ่งที่ แถม เกี๊ยวซ่ามูลค่าหนึ่งร้อยห้าบาท สามร้อยสี่สิบบาทเนี่ยได้เกี๊ยวซ่าอีกหนึ่งที่เฮ้ยเหลือสองร้อยกว่าบาทเว้ย กับข้าวหน้าปลาไหลที่ใหญ่ว้าวโอ้ยจะช้าทำไม จะช้าทำไม สั่งเลยกดเข้าไปเลยที่ Line แอด แอดริวโฮครับ แอดริวโฮนะครับ แอดนำหน้าแล้วก็ริวโฮนะครับ R U I R Y U H O แอดริวโฮที่สำคัญโปรทั้งหมดนี้ คุณสามารถ โทรสั่งไปที่ร้านได้ แล้วก็ให้เขาจัดส่งทางด้าน ค่ารถอะไรคุณออกเองได้ หรือบางโปรของเราก็มีร่วมกับ Lineman ด้วย ก็สามารถสอบถามเข้าไปที่ ไลน์ แอดของเรา แล้วตอนนี้ครับ คุณไปรับประทานอาหารเนี่ย สะสม point ให้ได้ สองพัน บาท ก็คือกินมื้อนี้อาจจะสัก แปดร้อย มื้อหน้าเท่าไหร่ ครบ สองพัน บาท คุณรับบัตรสมาชิกนี้ ไปเลยฟรีหนึ่งปีนะครับ บัตรสมาชิกนี้จะใช้ส่วนลดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ กับอาหารธรรมดา ตลอดหนึ่งปี ใช้ได้ทั้งบัตรเครดิตและเงินสดด้วยนะครับ จัดไป สั่งมาเลย ข้าวหน้าปลาไหล ชุดที่แถม เกี๊ยวซ่า จัดไปครับ เดี๋ยวโทรหรือไลน์เข้าไปก็ได้ และให้เขาส่งมา รอแป๊บเดียวครับผม ไวเหมือนโกหกครับแม่สั่งปุ๊บ มาเลยครับ วิ่งมาเลยครับ รถมาเรียบร้อย ผมสั่งชุดนี้ ข้าวหน้าปลาไหลแถมเกี๊ยวซ่า มาอยู่นี่แล้ว ว้าว packing มาอย่างเรียบร้อย หน้าปลาไหล ปลาไหลนี่ปลาไหลครับ ปลาไหลอยู่นี่แล้ว มาพร้อมกับข้าวนะครับ นี่สาหร่าย นี่ข้าวนะครับ อันนี้เป็นซอสปลาไหลนะ นี่ขิงดอง แถมนี่เลย <laughs> เกี๊ยวซ่า สามร้อยสี่สิบ แถมอะไรกันขนาดนี้ ริวโฮเขาจัดให้ สามร้อยสี่สิบบาทโว้ย โอ้โห ได้ขนาดนี้ ต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆ เป็นความรู้ ใครชอบกินพวกข้าวหน้าต่างๆ ทางญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นข้าวหน้าต่างๆ เนี่ย เขาจะไม่นิยมเอาข้าวพวกนี้ไปไปเวฟนะ เขาจะนิยมแบบว่าเอาไป ทานแบบข้าวแบบเย็นๆมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าชอบใครชอบเขาก็แล้วกัน แล้วแต่ใครชอบ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ดูก่อนเลย ปลาไหลเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ คนที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นเนี่ย ถือว่าเป็นจานที่แบบสำหรับ ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่เป็นนักกินเลยอ่ะ ฉะนั้นปลาไหลพวกนี้เนี่ยอยู่ที่ฝีมือของเชฟ ที่เขาจะตุ๋นมัน นะครับ ผมไปกินที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ปลาไหลชามหนึ่งเนี่ยประมาณสัก อย่างร้านดังๆเนี่ยประมาณสักมีถึงประมาณเกือบ สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะครับ ที่เมืองนาโกย่านี่ดังมาก แล้วก็บางร้านนี่เปิดมาแบบร้อยปีเก้าสิบแปดปี ผมไปถ่ายรายการมากับนิกมาแล้ว บอกเลยว่ารสชาติของริวโฮไม่ธรรมดา เพราะว่าเราใช้เชฟที่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับ มายาวนานกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่อยู่กับร้านญี่ปุ่นมานะครับ แล้วก็ส่วนเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่านี่เป็นอะไรที่แปลกที่เราจะต้องทอดให้มันสุกแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วบางร้านก็สุกด้วยน้ำมัน บางร้านก็ทอดด้วยน้ำ สูตรใครสูตรเขานะครับ แล้วก็กินแนมกับเนี่ย ขิงวาซาบินะครับ และนี่ก็เป็นซอสของเขา ที่เด็ดมันอยู่ตรงซอสนี้ ไอ้ข้าวหน้าปลาไหล เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ กินเลย หิวแล้ว โอ้โห กินเลยครับ ต้องมีสาหร่ายโรยนิดนึงนะ เดี๋ยวนี้การสั่งซื้ออาหารทางออนไลน์เนี่ย มันทำให้พฤติกรรมคนเปลี่ยนนะ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆก็ทำได้เก่งมากเลย นี่ครับ เฮ้ย กล้องเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ปลาไหล อ๋ออืม โอ้ ฟิน อื้อหือฟินมาก อยู่บ้านก็กินแบบนี้ได้แบบเฮียซ้ง อยากกินปลาไหล คุณอยู่ที่ไหนก็อยู่ย่านแถบพระรามสองอยู่แถวไหน สั่งออนไลน์ได้นะครับ ไลน์แมนก็ได้ หรือโทรเข้าไปที่บริษัทเราก็ได้ ที่ร้านริวโฮเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมดูให้ โอ้ สายตาก็ไม่ค่อยดี ศูนย์เก้าหนึ่ง หกสองสี่ สี่สองห้าห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง หกสองสี่ สี่สองห้าห้า ไลน์แอดดีกว่า แอดริวโฮ แอดริวโฮ อาร์ วาย ยู เอช โอ อย่างที่บอกไว้ริวโฮเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็แปลว่าเล่งหงไง เราก็เลยตั้งชื่อร้านว่าริวโฮ by เล่งหง รู้ยัง รู้ยังประกาศเลยนะ คนถามกันเยอะมาก เฮ้ย ร้านริวโฮนี่มันเป็นไงวะ มาจากไหน เน่ ก็เล่งหงไงอ้าวอืม สามร้อยสี่สิบบาท ได้อย่างนี้กิน ได้เกี๊ยวซ่าอีกจานหนึ่ง ร้อยกับห้าบาท แถมฟรี คุณคือแฟนเรา เพราะฉะนั้นเราจะจัดอย่างเงี้ย โบหนึ่งแถมหนึ่ง โอโทโร่หนึ่งแถมหนึ่งก็มี กินที่ร้านก็ได้ โทรแล้วให้เขาส่งไปก็ได้ โอ้ยเกี๊ยวซ่า อืม อืม ชอบมาก มีความสุขมากเลย บอกเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมรีวิวร้านตัวเอง และครอบครัว บอกต่อกันเลยว่า เล่งหงไม่ได้ทำเฉพาะภัตตาคารจีน ทำมาห้าสิบแปดปีแล้วภัตตาคารจีนตอนนี้เราเข้ามาทำสู่อาหารญี่ปุ่น กับร้านที่ชื่อว่าริวโฮบายเล่งหงริวโฮก็แปลว่าเล่งหงนั่นเองนะครับ เปิดอยู่ด้านหน้าของ ภัตตาคารเล่งหงพระรามสอง จุคนได้ประมาณแปดสิบที่นั่งนะครับที่จอดรถสะดวกสบาย บอกเลยว่าเราสัญญาว่าเราเนี่ยทำร้านอาหารมา ยาวนานขนาดนี้อยู่ที่พระรามสองมาเกือบยี่สิบเก้าปีแล้วไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังเพราะฉะนั้น การทำอาหารของเรา เราจะทำให้ลูกค้า มีความสุขกับการ มารับประทานอาหารที่ร้านเราอย่างแน่นอนบอกเลยว่าความสุขจะเกิดขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์ร้านอาหารญี่ปุ่นของเรานั่นก็คือรสชาติ ความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิม และนี่คือริวโฮบายเล่งหงวันนี้แนะนำไว้เลยนะครับบอกเลยว่าต้องไปชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะจ๊ะ ตีตาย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 